สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พุทธมณฑลนะครับที่ จังหวัดสิงห์บุรี อีกสักครู่นะครับจะมีพิธีนำพระอุปคุตขึ้นจากน้ำนะครับ เพื่อเดินแห่ขบวนเข้าไปในวัดพระนอนจักรีครับวันนี้จะมีพิธีอันยิ่งใหญ่นะครับ พุทธาภิเษกแล้วก็เทวาภิเษกครับแต่ตอนนี้คณะอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ระดับพระ ต่างๆได้มารออยู่ใน
ชัยชนะที่แท
บริเวณพุทธมณฑล้
จริง
เพื่อที่จะทำพิธี
ยิ่ง ใหญ่
นำพระอุปคุต
คือ
ขึ้นจากน้ำ
ชนะ
นะครับ
จิตใจของ ตน นำธรรมะส่องใจ
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กำลังนำเรือมาแล้วนะครับ
ให้ หลุด พ้น
อีกสักครู่หนึ่งจะมี
ความมองมัว
การลงไปในน้ำนะครับ เอาพระอุปคุตขึ้นจากน้ำแล้วก็เดินแห่ตั้งขบวนไปที่วัดพระนอนจักรี
ชั่วร้ายในโลกา ดังจอมกษัตริย์
นะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ท่านไปชม
จักรพรรดิ ของโลกพระเจ้าอโศกมหา
ภาพบรรยากาศกัน ครับวันนี้ว่ามีบรรยากาศอย่างไรบ้างมีทั้งพระมีทั้งคณะอาจารย์ที่เดินทาง
ราชราชา
มาจากต่างจังหวัดหลายสำนักนะครับ
เผยแผ
วันนี้
่ธรรม
ครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
คำสอนพระศาสดา ให้พุทธศาสนา อยู่ยังยืนยง ทำรง ไม่ทำลายรักษาไว้ ด้วยแรงศรัทธา รวมพลังสาธุชนทั่วลาเพื่อสักการะบูชา มหากษัตริย์จอมราชัน ทนายกองทัพธรรม น้อมนำโลกทหารเอกพระเจ้าอโศกมหาราชา ดังยุคทองของพุทธศาสนา 5,000 ปี สืบมาถึงปัจจุบัน สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ณวัดพระนอนจักรีวรวิหารประกาศเกียรติคุณให้อยู่ยังยืนนานชั่วลูกชั่วหลานเหล่าศาสนิกชน ธำรง ไม่ทำลายรักษาไว้ ด้วยแรงศรัทธา รวมพลังสาธุชนทั่วลาเพื่อสักการะบูชา มหากษัตริย์จอมราชัน ทนายกองทัพธรรม น้อมนำโลกทหารเอกพระเจ้าอโศกมหาราชา ดังยุคทองของพุทธศาสนา 5,000 ปี สืบมาถึงปัจจุบัน สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ณวัดพระนอนจักรีวรวิหารประกาศเกียรติคุณให้อยู่ยั่งยืนนาน ชั่วลูกชั่วหลานเหล่าศาสนิกชน สถิต ในใจชาวพุทธทั่วโลกา ล้อมรวมศรัทธา เหล่าศาสนิกชน